สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ อยู่ที่เถียงนาพาสุข อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง และกะหลานๆ พี่น้อง สบายดีน้องหลิง สบายดีหลิง มื้อนี้น้องหลิงก็มาพี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย อากาศฮ้อน แห้งแล้ง ฝนก็บ่ตก พี่น้อง พี่น้องจ๋า เมนูอาหารช่วงบ่ายๆ ของเฮามื้อนี้ก็สินำเสนอเมนูตำหมูยอพี่น้อง ตำหมูยอสูตรบ่าวหมีพี่น้อง เดี๋ยวสิทำเลี้ยงโซ เลี้ยงเด็กๆ
กำลังลงมือจ้า เครื่องก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ
พริก
จ้ะ
ใส่เยอะๆ
นางเป็นมือกล้องนะจ๊ะ นางก็เริ่มจะเริ่มเรียนรู้แล้วค่ะ
ไม่แน่ในอนาคตนางอาจจะมีช่องเป็นของตัวเอง นางว่า
บอ ช่องเดียวกันนี่แหละ แต่คนละเครื่อง
สิไปรอดบ่พี่น้อง บ่าวมือบ่มีก็บ่ค่อยมีเวลามาเนาะ บางเทื่อก็มาช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 โมงคือจังซี่นะ พี่น้อง
เนาะ หลายคน พี่น้องเนาะ
ก็บ่ได้เบิ่งจังซี่นะ หลายคนก็ถามมา
แม่น
บ่าวมีก็คิดอยู่ว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้นางอีกเครื่องหนึ่งให้นางถ่าย
แม่น ใส่อีเมลเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ โอ้ ถ่ายกับผู้นั้นลงอะนะ
เพอนางอยู่หน้าซุมื้อตลอด ตั้งแต่เช้ายันค่ำกา พี่น้องก็อยากจะเห็นบรรยากาศหลายๆ ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงนะคะ
เวลาอันเห็ดปวกออกหรือเห็ดนั่นนี่ออก นางก็สิไปหาแต่เช้า นางก็สิได้มีโอกาสหรือว่าเวลาถ่ายเนาะ
บ่แน่นางไปเยื้องนางอาจสิถ่ายลง
กลางคืนน่ะนางก็ไปพี่น้อง ไปเยี่ยงอัน
บ่แต่หึงลืมสบายดีพี่น้อง โทษนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ อ่ะ ผัวนางเอ้ย เป็นไปบ่ได้นะ ถ้านางบ่ร้องเพลงนี้ พนักสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด วีวี มีตุ๊กตาบราย นี่ไง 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 เห็น
มีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามมา เอ้า อันพี่ชอบตอนนั้นเด็กๆ เว้าพร้อมกัน แต่พี่ฟังบ่รู้เรื่องว่ามันเว้าหรืออิหยังว่าซั่น บอกพี่แน่
คืออะไร
คำสุดท้ายยังทำ ฮะ
สุดท้ายไม่มีจะแดก
สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดกนั่นเอง เนาะ เพิ่นกะหลายคนหลายคนกะมาติดตามใหม่ เพิ่นกะยังสิบ่ฮู้อะนะ
ไม่มีอะไรแหละ ประมาณนี้นะ จะได้ยิน
มันฟังบ่ทัน
ไม่ชัด
สุดท้ายไม่มีจะแดก
โดยสำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ยังสิบ่ฮู้สโลแกนของนางเนาะจ้า ขอบคุณนะคะ สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาบราย
ท้ายมีจะแดก
ยุคนี้นางยังใส่บีบีอยู่บ่ มันเบิดยุคเบิดสมัย
ข้อยบ่เข้าใจ
ไอ้
อะหยัง
ความหมายว่าบีบีนะข้อยบ่เข้าใจว่าอีหยัง
เจแหล่ตกยุค
โอ้ย รู้จักกันมาเป็นปีบ่รู้จักว่าบีบีคืออีหยัง
โทรศัพท์
ก็โทรศัพท์
นี่ มันว่าครีมกันแดดบีบี
<laughs> มันบ่แม่นครีมกันแดด โทรศัพท์บีบี สมัยก่อนนั่น บีบี โทรศัพท์บีบี
อย่าเว้าหลายพี่น้อง ซุมื้อเจแหล่ก็บ่ได้มีโทรศัพท์ บ่ได้ใช้คือเขา หรือว่าบ่ได้เล่นเฟซบุ๊กไลน์คือเขาดอก นางเลยบ่ฮู้
แม่น
นางเป็นคนหัวโบราณ
กำว่าบีบี
ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัวลงไป
ใส่หัวล้าน
น้ำปลา อันนี้น้ำปลาร้าจากไหของเรานะ อาจจะมีหนอนตัวเล็กๆ ซ่อนอยู่
ใส่ลงรสแซ่บแท้แน่นอน ไม่มีสารเคมี ต้องมีมาหมดแมงแมลงตอน ตำยั่วๆ เลี้ยงเด็กๆ ตอนสิค่ำๆ ตะเว็นค่ำลง มือจกถงกะย่างเลาะบ้าน คอยมันคนขี้คร้าน ย่างเลาะบ้านหาเหยียบห้อยหมา เดิกเดิกเดินเดิน ตกกลางคืนบ่ได้หลับตา
แม่นยังลิง
เล่นไพ่ ตำยั่วๆ กินบ่จ้าน้องลิง สวัสดีน้องลิง
สบายดีลิง
สวัสดีค่ะ
น้องลิงก็มาค่ำๆ พี่น้องเอ๋ย
ยั่ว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 
ตำ
บ่เผ็ดมากพี่น้อง บ่เผ็ดมากนะ จะบ่เผ็ดมาก เพราะว่าเด็กๆ กิน เด็กๆ มัก มักหมูยอนี่มักแฮงจ้า แต่อยู่
แต่ว่ากุ้งปลาหมึกโซนนี่ก็หากินยากพี่น้อง ในตามตรงตลาดก็บ่มีขายแล้ว มันนำเข้ามันยาก
อย่าไปซื้อเลย มันเน่าแล้วมื้อนี้บ่าวเจซื้อมากิน โอ้ย ตำกะมุนเอเล่ ตำกุ้งยังมุนเอเล่ มันเปื่อย
กุ้งเน่าบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ตามด้วยแครอท
ผักกับแกล้มก็จะเป็นผักบุ้งนะจ๊ะ อ่อนๆ เหี่ยวๆ คือของยักษ์ บอกว่าจะคู่มึงอยู่
คือของอำมาลา
เรียบร้อยแล้ว
เตรียมอุปกรณ์หรือยังเด็กๆ
หาบ่วงมา
หาบ่วงหาจองมา
ยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วยั่ว ตำหมูยอยั่วยั่ว
กินซุ่มแซวอยู่เที่ยงไฮ่เที่ยงนาตามเคยนะคะ กะสิแห้งๆ แข็งๆ แน่นะจ๊ะ เครื่องมันบ่เพียงพอ
ของกับ
แต่กะแซ่บแท้แน่นอน
พี่น้อง
แต่ว่าไม่ใช่สูตรของนางนะจ๊ะ โฟกัสที่ตำ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำหมูยอสูตรบ่าวหมีพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน จ้า
จ้า ยกไป ยกไป อย่าเพิ่มลงมือนะคะ
ไป ไปพี่น้องไป
ไปไป
ได้เวลากินแล้วพี่น้อง ตำหมูยอ เลี้ยงน้องลิงมานี่ น้องลิงก็บ่ได้มาหลายมื้อ
ให้หยาบหยาบให้กับปะอันปะลูกเป็ด อ่ะ กิน กิน
ตำหมูยอ
กินข้าวใหญ่ๆ
เอาลิงกินได้อยู่บ่ลิง มันเผ็ดเด้
ได้กินได้บ่
หืม
ยับมาอีกร้อยยับมาให้อ้ายเขานั่ง
มามาพี่น้องจ๋า มากินตำหมูยออยู่หน้าบ้านนำกันจ้า
พี่น้อง มากินตำหยัง
ก็กินอยู่หั่นอยู่นี่
4 6 8 10 11 คน
ผู้ 11 ตี้ใหญ่กว่าหมู่
ผู้ใดใหญ่ละยืดเอาเด้อ
ผู้ใดกินก้อนละยับออก ใครกินอิ่มละยับออก
แซ่บบ่ลิงลิง
มามามา
มักพริกนะร้อย
ลิงจะกินหยังลิง
นั่งแม่ว่าจะคัตมา
โอ้ย เผ็ดปานใดนางก็กินได้พี่น้อง สังเกตที่เคยยำเนี่ย ยำเผ็ดๆนะ
ซิมซิม
นางก็ตักกินอยู่หั่น
เผ็ดนะ เนี่ย แสดงว่าผู้ใหญ่กว่าหมู่สิบ่ได้ขึ้นอะไรตัวนี้
โอ้ย แซ่บ แซ่บเนาะ
หมูยอบ่ทันตายมันยังกระโดดอยู่
ไหลเสียบเอากระถึกอยู่
เอาสู่
พี่ส้ม
กูคือสิได้กินให้ ลูกหลานหลายจังซี่แหละพี่น้อง
หาทาง
เวลากินหยังกะญาติกันกินแซ่บอบอุ่น จักแซ่บบ่แซ่บดอกกะญาติกันกินจังซี่ล่ะ
จ้า บางคนบ่มักคนหลายก็สิว่าวุ่นวายเนาะ ประมาณนี้แหละจ้า เซ็นได้ได้ ลูกหลานหลาย
ลักกินลักบ่เป็นอ่ะ
เขาบ่ขาสิมไปนำเนี่ย
ไหว
ลูกคนนะเจ็บบ่แม่นลูกหมา
ฝาบ่ตายแล้วเจ๊
น้องลิง มีคนถามหาเจ้าว่าเจ้าหายไปไสหลายมื้อบ่เห็นว่าซั่น ฮะ บ่มีผู้ใดมาส่งนางพี่น้อง ถ้าเห็นคนเมือนางก็อยากมานำ
ฮ้องมาแต่ทาง ได้ยินเสียงแวกแวก
แต่นี่บ่ได้มากะ ยามมื้อแลงกะได้มาแว่อยู่ มาบางค่ำๆ
มาแล้ว มาแล้ว
ไปโลด บ่มีหม่องเข้า
กินน้ำมาลูก เฮ็ดอะ มีพี่เจาะ
สำหรับผู้ใหญ่ก็บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง แซ่บ
ๆ เผ็ดบ่ลิงลิง แล้วเผ็ด
ตำหมูยอ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ฮ้องอยู่หึมๆ แต่ละมื้อแต่ว่าบ่ตก
มื้อนี้แดดฮ้อนอ้าวแฮงจนปวดหัวปวดกุมตา
เมื่อวานนะว่าฝนสิแฮงเนาะ
เลี้ยวลงไปท่งนา โอ้ ยิบๆ อยู่คือไห้นี่
มื้อนี้ก็มืดมาหึมๆ มันแซะๆ มาอยู่เด้ ตกบ่พอ 10 เมตรพอหยุด
3 เม็ด
เมื่อวานพี่บอยมาถามอยู่ว่า บ้านบ่ตกบ่ ทั้งบ้านบ่บ่อยคือครึมๆ บ่ตกจ้ะ ค่ำมาแล้วก็หยุด
แต่ว่าครึ้มแต่บ่ตก ฮ้องซื่อๆ แต่บ่ตก แต่ว่าทางพุ้นน่ะเขาตกกล้าไปเลย
ดูตก ฝนตกมาก็พอดีดำ
เขาเจ้าพวนตกก่อนน่ะพอดีดำแล้ว ถ้าเป็นตกมาอีกรอบเขาก็เจ้าก็ดำ
เอาอ้อมมาพริกเด้อ
เขาสิสูบน้ำตกกล้ากะ น้ำก็ยังบ่ทันมีพี่น้องในสระก็ดี ยังแห้งคือเก่า
น้ำ
กินผักหลายๆ จังบ่เผ็ด
เอาน้ำตะน้ำลงไป
เจ้ากินได้อยู่บ่ลิง ฮะ บ่ เจ้ากินได้อยู่
กินได้ค่ะ
โดย
ได้
ผู้ใหญ่พากินก็กินได้เบิดพี่น้องเอ้ย
เราก็สู้
เก่งกว่าน้องทำดอก น้องทำกิน
มันเสียบสามอันผมทำ
อย่าเผ็ดเผ็ด
กิโล ขอเช็ดน้ำมัน น้ำบักพริกหยาดใส่หัวเพิ่น
แล้วมึงกินน้ำเบิดช่องจอกอะ
เหงาขึ้นยอด
โอ้ยนี่เอาช่องอันมา
ลิงบ่เห็นหีบจักบาทเลย
บ่ลิง
หยัดช่องหยัดชามคือกันเห็นอาหยัด
เจ้าก็กิโลคือกันบ่
ว้าย เฮ้ย สิกินแต่น้ำ บ่กินแต่น้ำนะ
บ่เผ็ดบ่ทำ ถ้าบ่เผ็ดแล้วกัดหมากพริกพร้อมแล้วนะ
เอาปลาบ่วงเลย ลิงปลาบ่วงละ ลิงก็อยากน้ำ
กินดีๆ ลูก จับง่วงมาเนี่ย เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวก็อยากน้ำ โอ้
บ่จะแก้วละลิง มันเผ็ดบ่ น้ำเย็นก็บ่มี เป็นแม่นซ่า
เย็นบ่ทัน
อ้าว ที่นี่ ผักเขี่ยกินแต่หมูยอ เครือเทศบ่เขี่ย เล็กน้อยบ่ค่อยมักผักพี่น้อง หมูยอไปหายไปใส่เบิดละทำ
อ้าว ผู้ใดขโมย ขนาดทำโพดโพหลาย
ทำ กินจบดีอีก เดี๋ยวก็ติดคอตายโลภมาก
อย่ายัดเขาหลาย เจ้าน่ะแค้น
ย่าดอกพี่น้องจ๋า มันเบิดแล้ว
ให้หลานกิน
ยังเหลือแต่ตอนนั้นมะเขือเทศกับแครอท ง่ายจริง
ๆ นั่นก็ย่าดอกแกลูกหลานบ่อิ่ม
หมูยอสองเส้น อิ่มแล้วบ่เหลง บ่
อิ่มบ่
เจ้าอิ่มแล้ว
จับ มีกินมันจะไปบายที่หน่วยมัน บอกให้บายงวงจับจอบจับงวงมันมีงวง
แซ่บบ่ซิมอนก็ใส่
แซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
มีแต่แซ่บ
แต่ว่าเบิด
กินได้ตลอดพี่น้อง
อยู่คือบ่กินนั่น
ขนาดสิบ่แซ่บก็บ่แม่นเบิดทุกเทื่อ
เอาอีกบ่เนี่ย
เกลี้ยงยังเหลือแต่ตอนหมักพริกกับแครอท
ขอน้ำอีกแน่
เบิดจักจอกแล้วทำ
เอาลิงโอ้เมาน้ำเลย
ไอ้ลิง จักนาทีสดน้ำมันสูจักนาทีแล้ว สดน้ำมันนี่อ่ะ
อ๋อ เผ็ดแท้บัดนี้นะ
เอา
ตะกี้บ่ได้เผ็ด
ก็สร้างว่า
พ่อไปเลยแม่
ตอนยังคือบ่เห็นเผ็ด บัดกินเบิดตัวเผ็ด
ลงไป
ต้องกินมะเขือเทศบัดนี้ มันเบิดเลยเด้หมูยอ
เหนียว
สดรส
ป้าดเหนียว
โอ้ยเหงื่อออกเผ็ดเลยนะ ให้เหาะ
ทั้งเผ็ด อากาศก็ฮ้อน ฮ้อนไปได้ อำมาลาก็นอนได้พี่น้อง นางนอนอบผิวอยู่หั่น แอร์ก็บ่มี เอาเจ้าย่าแล้วบ่เลง
มันเบิดเลยเนาะลิง
บ่ มานั่งพี่มา มานั่งนี่ก่อนมา
เอานั่งนำลุงก่อน
อ่ะ เดี๋ยวไปเอาขนมมาทำไว้ ไปเอาขนมให้ลิงไว้ในหอยแล้วหั่นไว้
ไปเอาขนม
ไป ขนมนะหั่นนะ
เอาก็สิไปนำเขา
ไว้
ทานี่แล้ว ทานี่แล้ว อ้ายบ่ให้กินน้ำได้ใส่หินไปเลยลูก
มันเผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิหาขนมให้เด็กน้อย
ใต้เตียงเนี่ย
ทำบอกให้ไปเอาน่ะ กด กด กด
บ๊ายบาย
มา ขนมพี่น้องจ๋า แก้เผ็ด เอา
แก้เผ็ด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินบ่ อาทำกินเยอะ
เอาไป
เอา
แกงแกงกินบ่ เดี๋ยวกินน้ำจิ้ม
มาสัมผัส
เบิดแล้วจ้า เบิดแล้ว ยังเหลือแต่น้ำ
เปล่า กับตอนหมักเพียก
กับตอนบักเพียกเพียบ่
กับตอนมะเตี๋ยว
ไปแล้วพี่น้องจ๋า หมดแล้ว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูลิงลิง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย